คนเฒ่ากับดอกแย่ <laughs> โตแง่งามเหรอเข้าอ่ะ โทษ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  ดอกแง่ในป่าเข้า หรือว่าดอกเข้าในป่าแง่กับใจโอ้ยของเปิ้ลดอกแง่ในป่าปูน ดอกแง่ในป่าเข้าเจ้าเคย นี่ครับผม วันนี้ตอกที่เราหลวงคนเมืองแจ่มนะครับ วันนี้มาเกี่ยวข้าวงามครับ หลังจากที่ลงคลิปไปก่อนนะครับที่ตัด ลองทดสอบตัดกำจัดวัชพืช โอ้บ่ได้ศึกษาดี ปรากฏว่าป่าโทนะครับดูงวงเข้า นะครับ มาได้ผลนะครับผมสำหรับ นี่เป็นพันธุ์ข้าวนะครับที่ ผมก็ โทรไปสอบถามตังเปิ้ลกาฬสินธุ์ละ นะครับที่เป็นตัดตังปูนนี่เข้าต้นข้าวเป็นสูงนะครับอายุ ของข้าวนั้นจะยาวกว่านี่เป็นข้าวสันป่าตองหนึ่งนะครับ พอตัดแล้วปุ๊บโอ้นะครับก่อข้าวเหลือน้อยเดียวไปปอแง่ปะโต้ทโมสังโคลิโพกับทิ้งแดงพอเนาะ มันเอง แกว่าจะมาเกี่ยวแล้วนะครับเนี่ย อดใจเอา นะครับผม เกี่ยวหัวปล่อยหัวแม่ นะครับได้กินสักเล็กสักน้อยก็ยังดีอยู่ นะครับกะจะเอาดีๆสักคำ <laughs> บ่ปอกปีนี้ครับปีหน้าก้อยปอกเนาะ ปีนี้ป้อนาน อีกนะครับมาเกี่ยวข้าวข้ามแล้วตะวันกับตกดีนะเด้อ แง่จะไม่แง่ อย่างลำเดียวที่เป็นปลูกบางงาม ที่เป็นบ่ปลูกแล้วปะท่อ สุดยอดปรากฏเด็ด ฮะโอ้ย ข้าวบัวข้าวบัวเนี่ย ดู ฮะโอ้แง่นักเลยเข้า อ่ะ เดี๋ยวไปดูเข้าได้ ปลูกไปละเอาเข้าเป็นเจ้าเข้าเป็นนาย เดี๋ยวพระพุทธเจ้าไปยังกี่ข้าวเนาะพระพุทธเจ้ามีข้าวก็ตายแล้ว เมื่อกี้มีคนมาเสียว่าเกี่ยวข้าวงามกับ ของคนอื่นไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่ก็ว่าจะ ละขว้าง แต่ได้ครับผม อย่างน้อยก็ เอาไปสีก็ยังได้อยู่เอาไปเป็ดที่ไก่ยังได้ครับ อ่ะ โอ้ก็เกี่ยวไปได้เฮ้ย น่าจะได้กับแต่อันแปะหูหนูก็จะ ใส่เหี้ยวหนูใช่ไหม โอ้ ตรงนายไปแหมซ้ำไปใหญ่เด้อไม่ได้กี่สักเม็ด โอ้ แง่ใบแง่เงา อีล่ำเหลือ อันผู้หนูแต้งมาเตียวตังใดเนี่ย ใช่คูบสักกำมั้ย หูปู่ก็ต้องมามีสักหู ดู ปุ๋ยไปล่างมาเอาแง่เอาไปกี่มดเนาะปุ๋ยเนาะ โอ้ย16 16 20 3ชุด ละแหนมเฮ้ย มาติดถนนหลวงให้ตา หน้าไก่ตาเจ้ามันเนี่ยมือเฮ้ย แจ้งไปมาเกี่ยวผักกันตึงมาแม่ เอาป้อเฮ้ยยอกป้อ โอ้ย เราพอก่อมันกะปัดโอ้มีสองงวงสามงวง เมื่อใดจะได้ถางเนี่ย เนี่ยครับเป็นการทดลองเนาะ ไปมาลองไปมาโห นานหูนานทำ นานหูนานหันอู้ได้กัด เปิดกายถนนหลวง เปิดกระเอินใส่ เป็นกำลังใจเนาะนะครับ เขาจะไปคิดว่า เป็นเสียง เปิ้นตีฉีนินทาเขานะครับ มันบาดใจอะกับคือบาดใจอะ ขอโอ้หนูวอกน้อยไม่หาพอ ม่วนลาม ธนาคารมาหน่อยนี่เนาะ เอาละเด้อครับผม ข้ามละ ตะวันกาบแก้วละ นะครับ เห็นได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเถอะเนอะ เห็นได้ก็สนับสนุนนะครับผม ไฟมีเข้าตะอื่นตั้งไก่นั่งดักหลายๆกับฝากก็ตั้งไม่แจ่มหมดเด้อ โอ้ปนานต่อถ้าจะมาขี่ข้าวปอแล้วครับปีนี้ปะเนาะ ข้าวมันงามล้ำ อู้ได้ข้าวให้ นะครับ อย่าได้โอกาสหน้าปะกันใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันตัวนะครับผม ติดตามกันตัวนะครับสำหรับวันนี้ และโอเจลาตีสวัสดีแล้ว สวัสดีครับผม ลาไปก่อนเนาะนะครับเกี่ยวข้าวก่อนสักสองสามกำสวะ ยอกเล่าละกะอุ้ยอุ้ยอู้ไปเลย หนูมันขึ้นไต่ขึ้นมากินกะว่าได้เนี่ยมันเก็บลงไปกินด้วย